สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็ออกมาจากที่พักแต่เช้าเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้พวกเราเนี่ยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไป check in จุดที่ใครๆมาปราณบุรีเนี่ยก็ต้องไป check in กันที่นี่ค่ะ แล้วเราจะไปที่ไหนอย่างไรนะคะ ก็เพื่อนๆตามมาไปพร้อมๆกับเราเลยค่ะ และขี่มาเรื่อยๆนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเราเห็นวิวด้านข้างสวยมากนะคะ ก็เลยต้องถ่ายมาฝากเพื่อนๆเลยค่ะ เราว่าเพื่อนๆมองแค่นี้เนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนไปที่ไหนเนาะ นั่นก็คือเราจะไป check in กันที่ตาล3ต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ปักหมุดมาที่ปากน้ำปราณได้เลยนะคะ นี่เลยทุกคนแล้วเราก็วิ่งเลาะชายทะเลนะคะ ทางก็คือสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวปรับไปดูวิวด้านหน้ากันบ้างเนาะ ตอนนี้เราก็วิ่งยาวๆไปเลยนะคะเลาะชายทะเลไปเรื่อยๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอน้องตาล3ต้นที่พวกเราจะไป check in กันวันนี้นั่นเองค่ะ นั่นไงคะทุกคนเห็นไหมต้นตาล3ต้นรอคอยพวกเราอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมา check in กันที่ต้นตาล3ต้นกันค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เราลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะเดินเข้าไปใกล้ต้นตาล3ต้นเนาะด้านข้างนะคะก็ติดกับทะเลเลยคือบอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆนะคะ นี่เขาบอกว่าจุดนี้นะคะจะเหมือนไมอามี่ไทยแลนด์เลยค่ะและใครนะคะที่มาปราณบุรีทุกคนอย่าลืมมา check in ที่น้องตาล3ต้นกันด้วยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูกันเต็มๆเลย สวยมากๆเลยนะคะคือวิวได้มากวิวสวยมากเลยค่ะ ไหนๆวิวสวยมากๆเดี๋ยวพวกเราขอไปเก็บภาพสวยๆกันก่อนนะคะ และหลังจากที่พวกเรานะคะไป check in ที่ตาล3ต้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะเดินเล่นริมทะเลไปกับพวกเรากันค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินลงไปหาทะเลกันเนาะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นวิวที่สวยมากได้ยินเสียงคลื่นชัดมากเลยค่ะ เดินมาพร้อมๆกับเราเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูทะเลกันค่ะ มาเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเดินมากับเราเรื่อยๆเลยนะคะนี่ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมเดี๋ยวจะมีกระไดนะคะให้เราลงไปได้เนาะเดี๋ยวทุกคนเดินมาพร้อมๆกับเราเลยค่ะเราจะเดินลงไปดูหาดปากน้ำปราณกันค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆฟังเสียงคลื่นกันหน่อยเนาะ ใดๆก็คือท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะทุกคน คืออากาศเป็นใจมากๆเลย มีก้อนเมฆท้องฟ้าสีฟ้าสดใส แล้วก็มา นั่งชมวิวตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงปากน้ำปราณนะคะ ตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะมี streetfood ด้วยนะคะเขาจะเรียกว่า streetfood ปราณบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาตอนเย็นเนาะ มาดู streetfood กัน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินชมวิวปากน้ำปราณตอนกลางวันกันก่อนดีกว่าค่ะ นี่เลย อันนี้เราเดินเลยจากตรงเมื่อกี้มาอีกนะคะ บอกเลยว่าเป็นทะเลยาวไปมากๆเลยค่ะทุกคน คลื่นเนี่ยเสียงคลื่นซัดมาให้สดชื่นมากเลยนะ แล้วตรงนี้นะคะเขาก็จะมีกระไดให้เราสามารถที่จะเดินลงไปได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะเงียบแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังเสียงคลื่นให้สดชื่นกันดีกว่าค่ะ ตรงหาดปากน้ำปราณนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าน้ำลดเนี่ยแล้วทุกคนจะเห็นหาดทรายแล้วก็สามารถที่จะเดินลงไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าตอนที่เดินเล่นอยู่เนี่ยบรรยากาศเนี่ยเงียบสงบมากๆเลยนะคะ แถมด้านข้างก็มีทะเลอีกเนาะคือบอกเลยว่าเดินแล้วฟินมากๆเลยค่ะ ทั้งแบบเงียบสงบแล้วก็ได้ฟังเสียงคลื่นแล้วก็ได้สูดกลิ่นไอของทะเลไปด้วยเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยท้องฟ้าสวยมากๆเลย เรานะคะก็เลยพยายามที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆให้ได้เยอะที่สุดค่ะ และสวัสดีเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะว่าเอ้ยทำไมมาเจอกันอีกทีตอนเย็นเลยเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่streetfood ปราณบุรีกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเห็นวงเวียนปลาหมึกตรงนี้ไหมคะเดี๋ยวเราจะวนขวาน้องปลาหมึกแล้วก็ตรงไปนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดินทางกันไปก่อนสำหรับวันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่streetfood ปราณบุรีนะการปักหมุดนะคะก็ปักหมุดมาว่าหาดปากน้ำปราณหรือว่าจะปักว่า streetfood ปราณบุรีก็ได้เนาะแล้วก็อย่างที่เราบอกเลยค่ะก็คือเจอวงเวียนปลาหมึกวนขวาตรงไปเนาะแล้วก็เนี่ยขี่มาเรื่อยๆเลยค่ะก็ตรงไปอย่างเดียวเลยนะคือเส้นทางอะค่ะมาง่ายเนาะ ตรงมาสักพักแล้วก็ตรงต่อไปเลยเห็นไหมทุกคนบอกแล้วว่าตรงอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่streetfood กันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ยังไม่ถึง streetfood นะคะทุกคนแต่ว่าเป็นวิวต้นตาลค่ะแล้วสวยมากๆเลย เป็นวิวตอนกลางคืนกับต้นตาลที่ดูเหมือนเงาเลยเนาะเราก็เลยแบบเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะ และนี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ถึง streetfood ปราณบุรีแล้ว ถึงหาดปากน้ำปราณแล้วนะคะ นี่เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าด้านขวาเนาะจะมีร้านค้าที่ตั้งอยู่เลยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลงมาเดินดูของกินกันค่ะ ตอนนี้เรามาหาที่จอดรถกันก่อนดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้ว ลงจากรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งตรงข้ามกันเลย streetfood ปราณบุรีนะคะเขาก็จะตั้งช่วงเย็นๆเนาะ ช่วงเย็นๆเนี่ยของกินก็จะเริ่มเยอะแล้วนะคะ5โมง6โมงอย่างเงี้ยของกินก็จะเริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้นะคะนี่เลย เราก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปเลาะดูของกินกันตาม ฝั่ง ซ้ายมือตอนนี้ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือแล้ว เดี๋ยวเดินมากับเราเลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีโรงแรมรีสอร์ทเยอะมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงจุดเริ่มต้นของ streetfood แล้วค่ะ นี่ร้านแรกเนาะ ร้านแรกเราเห็นก็จะเป็นพวกไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกแล้วก็มีหมูย่างด้วยเนาะ และถัดมานะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นข้าวผัดพริกแกง ข้าวผัดกะเพราหมูไก่เนาะ เป็นเหมือนอาหารตามสั่งเลยนะคะ มีไก่ทอดเกลือด้วย อันนี้เป็นร้านยำรสเด็ดนะคะ โอ้โห มีแมงดาตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้นะคะจะเป็นร้านชื่อว่าลาบหนองคายนะคะ เป็นพวกส้มตำเนาะ น้ำตกลาบอะไรพวกนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าระหว่างทางที่เดินทุกคนจะเห็นต้นตาลอยู่ริมทางตลอดเลย เป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นออสเมี่ยงปลาเผาค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นไส้ย่างนะคะ มีหมดเลยนะคะทุกคนร้านทั้งขนมทั้งอาหารบอกเลยว่าน่ากินแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ นี่มีชุดของเล่นพร้อมนะคะ ของเล่นน้ำอัดลมน้ำเปล่ามีหมด ร้านนี้เป็นหมึกทอดกระเทียมค่ะ โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าครบมาก เดินมาต่อกันเลยนะคะ ร้านนี้เป็นปลาจับไม้ค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นร้านหม่าล่าค่ะ เห็นไหมทุกคนอยากกินอะไรมีหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเดินมาอีกสักพักเจอร้านชื่อว่าร้านสาวไส้นี่ไส้ย่างคอหมูย่างนะคะ น่ากินมากๆเลยทุกคน แล้วเราก็แวะมาซื้อร้านสาวไส้นะคะ นี่เขาก็ขายคอหมูย่างแล้วก็ขายไส้ย่างนะคะ ดูน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ เราซื้อคอหมูย่างไป1ชิ้นแล้วก็ไส้ย่าง2ชิ้นนะคะ นี่เลย แล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะหั่นให้เราด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ชุดละ100บาทค่ะ บอกเลยว่าน่ากินสุดๆเลยค่ะ และตอนนี้เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูของกินกันต่อดีกว่าว่าจะมีร้านอะไรบ้างนะคะ นี่มีหมดนะคะ ร้านน้ำ น้ำอัดลมน้ำแข็งก็มี และเดินมาต่ออีกสักนิดนะคะ เราก็เจอร้านกุ้งดอง แซลมอนดอง สาหร่ายพวงองุ่น แล้วก็หอยนางรมสดค่ะ เราก็แวะซื้อกุ้งดองซีอิ๊วกันสักหน่อยเนาะ 80 บาท กล่องละ 80 บาทเองค่ะ นี่มีหมดเลยนะคะ ซาซิมิแซลมอนก็มีเนาะ นู่นๆ อันนั้นยำหอยนางรมนะคะ ชุดละ 80 แล้วก็มีสาหร่ายพวงองุ่นกล่องละ 35 บาทค่ะ บอกเลยทุกคนว่าอยากกินอะไรที่นี่มีหมดนะคะ ของกินก็คือเยอะมากๆเลย หลังจากที่เราแวะซื้อกุ้งดองนะคะ ถัดมาก็เป็นร้านข้าวโพดย่างค่ะว่าแล้วมาแวะซื้อกันสักหน่อย คือร้านคุณลุงนะคะขายทั้งข้าวโพดย่าง ข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดคลุกเนยก็มีนะคะ มีหมดเลย นี่มีทั้งปิ้งชุบน้ำเกลือ ปิ้งคลุกเนย แล้วก็คลุกเนยนะคะ บอกเลยว่าเป็นร้านที่ครบจบในเรื่องข้าวโพดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปอีกนะคะ ยังไม่ได้จบแค่นี้นะทุกคน มีอีกทางนู้นเลยยาวมาก เดี๋ยวเราต้องเดินผ่านรีสอร์ทตรงนี้ไปก่อนนะคะ และนี่เลยค่ะทุกคนเดินมาอีกสักพัก เจอวิวต้นตาลอีกแล้ว บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ มันเป็นแบบวิวต้นตาลในความมืดอะทุกคนมันสวยมาก นี่เห็นไหมเราบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้สิ้นสุดแค่นั้น มีฝั่งนี้อีกค่ะ ก็คือเดินยาวมาเลยนะคะ ทุกคนเดินเลาะไปเลย ร้านนี้ก็เป็นร้านผลไม้สดนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะ ถัดมาข้างๆก็เป็นร้านน้ำจรวดนะคะ ที่มีปลาเผาแล้วก็ไส้กรอกด้วยนะ อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นย่างนะคะ มีน้ำอ้อยคั้นสด มีปูม้าแกะด้วยนะคะ บอกเลยว่าเยอะ มีร้านกุ้งย่างด้วย มีแซลมอนดองด้วย น้ำอัดลมน้ำเปล่า นี่อันดาหมึกย่าง บอกเลยทุกคนว่าอยากกินอะไรมีหมดนะคะ มีโตเกียวเนยกรอบด้วย นี่ทุกคนร้านนี้ขายไข่ปลาหมึกค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลย นี่เห็นไหมของเล่นน้ำอัดลมเราบอกแล้วว่ามีหมดทุกอย่างเลยค่ะ มีโรตีชีสด้วย ของหวานขนมก็มีนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนถัดมานะคะ เป็นร้านมรดกแม่มีปลาผ้าหอยแครงนะ และร้านนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ มีหอยทอดด้วยเนาะ เยอะมากๆเลยนะทุกคน ของกินคือแบบจัดเต็มสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะนะคะ หมูกระทะหมูจุ่มเนาะ นี่ แล้วก็เดินถัดมาอีกนะคะ จะเป็นร้านปลาจับไม้ค่ะ ไม้ละ10บาทเองนะทุกคน มีหอย เขาเรียกว่าอะไร หอยนางรมทรงเครื่อง และร้านนี้ก็เป็นขนมเปียกปูนสดนะคะ นี่บอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน เปียกปูนใบเตยกะทิสดค่ะ น่ากินมากๆ แล้วก็นู่นทุกคนเห็นไหม ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนะ กล่องละ80บาทค่ะ เห็นไหม 2กล่อง150บาท บอกเลยว่าที่นี่นะคะจัดเต็มทั้งขนมอาหารคาวอาหารหวานคือมีทุกอย่างเลยค่ะ ร้านข้างๆเป็นร้านแพกระพุนย่าง น้องแมงกะพรุนย่างไม้ละ15 บาท 7 ไม้100นี่ ใครชอบกินกระพุนย่างมีนะ อันนี้ก็มีกินม่อนเป็นร้านแซลมอนดองนะคะ นี่บอกเลยว่ามีหลากหลายมากๆเลยค่ะ นี่ก็ร้านหม่าล่านี่ อันนี้ร้านปลาเผาค่ะ นี่อันนี้พวกน้ำตกลาบ แล้วก็ยำส้มตำนะคะ นี่ตรงนี้มีหมดเลย แล้วก็มีร้านมะพร้าวปั่นนมสดด้วยค่ะ นี่ น้ำคือเยอะมากเลย อันนี้เป็นร้านข้าวผัดปูนะคะ นี่ทุกคนกุ้งเต้นโคโยตี้ มีเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดน้อย อันนี้ร้านไข่เจียว และก็มีขายผลไม้ด้วยนะทุกคน แก้วมังกร อันนี้เป็นร้านผักทอดค่ะ ใช่ ผักเขย่า นี่ค่ะทุกคนข้างๆร้านผักเขย่าเป็นร้านปากเป็ดทอด โอ้โห มีทุกอย่างเลย อันนี้ก็จะเป็นไส้ย่างนะคะ มีหลายร้านเลยให้เราได้เลือกสรรกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรลอดช่อง อันนี้ปูไข่ กั้งไข่กุ้งไข่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นหอยนางรม ยำไข่แมงดา ทุกคนแมงดาตัวใหญ่มาก บอกเลยว่ามีอาหารเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไส้กรอกอีสานเปรี้ยวธรรมดา อันนี้ส้มตำนี่ ตรงนี้ก็มีร้านส้มตำนะคะ นี่ค่ะ ร้านไอติมก็มีนะ ไอติมกะทิสดมะพร้าวหอม อันนี้ลูกชิ้นทอด ก็เดินต่อมาอีกสักนิดนึงนะคะ นี่เลย เฟรนช์ฟรายราดชีสนะคะ ว้าว น่ากินมากเลยอะทุกคน เฟรนช์ฟรายราดชีส เราก็แวะซื้อกันหน่อยเลยค่ะ นี่ร้านเฟรนช์ฟรายราดชีส แล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูคุณลุงคุณป้าเขาทอดกันแบบสดๆร้อนๆกรอบๆเลยค่ะ นี่น่ากินมากเลย ถ้วยก็จะมีทั้งหมดอยู่3ราคานะ มี3 เอ้ย 4ราคาสิ 39 49 59 เนาะ แล้วก็ 79 นะคะ และนี่เลยค่ะทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะ โอ้โห เขาราดชีสให้จุกมากเลย แล้วเนี่ยคือทอดแบบร้อนๆเลยค่ะ เดินมานี่ก็เป็นข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ อันนี้ปลาไข่ทอด โอ้โห มีทุกอย่างจริงๆทุกคน เล็กลำไยสด เป็นน้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ นี่ อันนี้ร้านบังเบอร์เกอร์นะคะ นี่ร้านนี้เขาก็จะขายทั้งลูกชิ้น แล้วก็ขายทั้งขนมค่ะ ทั้งข้าวโพดด้วย มีข้าวโพดต้ม20แล้วก็มีข้าวเหนียวแดงด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นยำหอยนางรมสด มีแตงโม นี่ทุกคนเราเจอน้องหมาน่ารักมากเลย น้องน่ารักมาก อันนี้เราก็แวะมาซื้อผักทอดนะคะ ก็ผักทอดนะ เราสามารถบอกพี่เขาได้นะคะ ว่าขอให้พี่เขาอุ่นให้ใหม่ เขาก็จะอุ่นให้เราใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้เราซูมน้องแก้วมังกรให้ดูชัดๆ หลังจากที่เราซื้อผักทอดเสร็จแล้วนะคะ เราแวะมาซื้อกุ้งเต้นโคโยตี้ค่ะ นี่ทุกคนดู น้องกุ้งน้อยว่ายอยู่ในน้ำเต็มเลย น้องน่ารักแต่ก็น่ากินด้วยนะคะ ดูน้องว่ายน้ำกันเต็มเลยนะ แล้วก็ร้านกุ้งเต้นโคโยตี้เราสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้นะคะ แล้วพี่เขาก็ยำให้กันแบบสดๆร้อนๆเลย น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ทุกคน พี่เขาเทใส่กล่องให้ นี่ค่ะ มีราคาชุดละ 60 100 แล้วก็ 150 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านข้าวผัดปูค่ะ ร้านนี้นะคะ เขาก็มีทั้งข้าวไข่ข้น ข้าวผัดผงกะหรี่ผัดไทย ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดปลาหมึก ข้าวผัดปูนะคะ มีทุกอย่างเลย อันนี้เราก็พาทุกคนเดินย้อนกลับมาแล้วนะ คือของกินเยอะมากเลยนะคะที่นี่ บอกเลยว่ามีหมดทั้งคาวหวานนี่ อันนี้ร้านหมูสะเต๊ะนี่ทุกคนเห็นไหม คือบอกเลยว่าครบจบในที่เดียวจริงๆค่ะ ใครที่แวะมาปราณบุรีนะ อย่าลืมมา check in ที่ streetfood ปราณบุรีด้วยนะ อันนี้ร้านไข่หมึกทอดค่ะ เดี๋ยวเราต้องแวะซื้อกันสักหน่อยแล้วนะ และเราก็แวะซื้อไข่ปลาหมึกกันค่ะ และมาทั้งทีนะทุกคนเราจะต้องกินส้มตำกันสักหน่อยและร้านนี้นะคะ มีตำเยอะมากเลยทุกคนตำกุ้งสดปูปลาร้าตำข้าวโพดน้ำตกลาบนะคะ เขามีหมดเลย ตอนนี้เราก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามพาทุกคนไปเดินเล่นชมวิวฝั่งนั้นกันค่ะ ข้ามถนนมาพร้อมๆกับเราเลย โอ้โห ทุกคนตอนนี้คือลมเย็นมากเลยนะคะ นี่จริงๆนะคะ เราซื้อของเนาะจากฝั่งนั้นแล้วเราก็สามารถมานั่งเล่นนั่งกินฝั่งนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินชมวิวตอนกลางคืนของหาดปากน้ำปราณกันดีกว่าค่ะ เดินมากับเราเลยนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นวิวของหาดปากน้ำปราณตอนกลางคืนค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งให้เรามานั่งเล่นนั่งชิลนั่งกินอะไรกันชิลๆกันเลยเนาะ ก็บอกเลยนะคะว่า streetfood ปราณบุรีเนี่ยเป็นแหล่งรวมของกิน ทั้งคาวหวานมีทุกอย่างแม้แต่น้ำขนมของเล่นยังมีเลยนะคะ ก็ใครนะคะที่มาเที่ยวปราณบุรีเนี่ยอย่าลืมที่จะมาแวะเดิน streetfood กันด้วยนะคะอันนี้เราก็พาทุกคนเดินมาตรงนี้ละเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปถ่ายป้าย check in ที่ปากน้ำปราณกันด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่ของกินเยอะจริงๆค่ะ เมื่อเช้าเนาะเราพาทุกคนนะคะมา check in ที่นี่แบบบรรยากาศตอนกลางวันนี่แล้วตอนเย็นเราพาทุกคนมา check in กันแบบบรรยากาศตอนกลางคืนเอาทั้งสองบรรยากาศเลยนะคะ นี่ค่ะปากน้ำปราณยินดีต้อนรับ เราก็มา check in กันแล้วนะคะ นี่เลยเห็นไหมทุกคนเขาก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถมานั่งเล่นนั่งชมวิวนั่งกินกันได้เนาะ และเห็นไหมคะทุกคนด้านตรงข้ามก็จะเป็น streetfood เลยมีหลายร้านค้าเลยนะคะ อย่างที่เราพาเดินดูเลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง DedyBam Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ พวกเราจะไปที่ไหนอย่างไรก็อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นู่นทุกคนนั่นมันคือเรือตกหมึก